ความคิดของคนประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ มีนิทานิทานไหมก็อาจจะเป็นนิทานมั้ง มีเรื่องเล่าที่ขวัญก็จำเข้ามาอีกทีนะคะ มาเล่าให้ฟัง มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งว่าในสมัยก่อนเนี่ยค่ะ มีพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าเสือเสด็จเดินทางไปทางน้ำขวัญไม่พูดราชศัพท์นะเพราะขวัญจำราชจำราชศัพท์ไม่ได้ <laughs> เสด็จเดินทางไปทางน้ำไปยังพระราชวังอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แล้วในระหว่างทางใช่ไหมคะ ก็มีลูกน้องไปด้วยก็คือคนพายเรือกับมหาดเล็ก คนพายเรือก็พายเรืออยู่กลางแดด ส่วนมหาดเล็กก็ทำไมคะ ก็คอยพัดโบกให้พระเจ้าเสืออยู่ในร่ม แล้ว เออคนพายเรือมันก็นินทามหาดเล็ก ดูสิเนี่ย มหาดเล็กนะ งานก็เบาเบาได้อยู่ในร่ม เงินเดือนยังสูงกว่าเราอีก ดูสิ พวกเราน่ะทำงานใช้แรงงานอย่างหนัก อยู่ข้างนอกโดนแดดก็โดนแดด แต่ได้เงินเดือนไม่เท่ามหาดเล็กเลย ดูที่มหาดเล็กมันเอาเปรียบเรา พระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าเสือได้ยิน ดังนั้นเพราะว่าลมมันตีพระเจ้าเสือได้ยินคำนินทา พอไปถึงสถานที่พระราชวังใช่ไหมคะ พระเจ้าอยู่หัวก็ขึ้นไปพระราชวัง แล้วก็เรียกไอ้คนที่พายเรือว่า เนี่ยจำบึด มาช่วยดูให้หน่อยสิเนี่ย ที่ ที่พระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่เนี่ย มันมีเสียงอะไรไม่รู้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กรำคาญใจช่วยดูให้หน่อยที่มีอะไรอยู่ใต้ถุนบ้านหรือเปล่า <laughs> ใต้ถุนพระราชวังหรือเปล่า ไอ้คนที่เป็นจำบึดก็ หายไปแป๊บหนึ่งก็กลับมารายงาน เจอแล้วครับท่าน อะไรเหรอ คือว่าตอนเนี้ยมีสุนัขมันออกลูกอยู่ใต้ถุนราชวังครับ พระเจ้าอยู่หัวก็อ๋อเหรอ แล้วมันออกลูกกี่ตัวล่ะ แป๊บนึงนะครับ จำบึกก็หายไปอีกไปนับกี่ตัวตึ๊บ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 กลับมารายงาน ออกลูกทั้งหมดเจ็ดตัวครับ พระเจ้าอยู่หัวก็หัวเราะโอ้ยดีดีดีตั้งเจ็ดตัว โอ้เลขสวยเลขสวยโชคดีโชคดี แล้วมีสีอะไรมั่งล่ะ จำบึกก็หายไปอีกแป๊บหนึ่งกลับมาเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยขึ้นลงใต้ถุนบ้านบ่อยๆเหนื่อย เอ่อเป็นสีขาวสามตัว สีดำสามตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสีผสมกระดำกระด่างครับ อืม ดีดีดีพระเจ้าอยู่หัวถามเออ แล้วจำบึด แล้วมันตัวผู้ตัวเมียล่ะ แกมบุก็วิ่งหายไปอีกคราวนี้หายไปนานหน่อยเพราะจะต้องไปนับว่าตัวผู้ตัวเมีย ก็กลับมา ตัวผู้สามตัวเมียสี่ครับ พระเจ้าอยู่หัวเออ วิ่งไปวิ่งมาหลายรอบแล้วพักก่อนพักก่อนพักหน่อยพักหน่อยนั่งพักอยู่แถวๆนี้แหละ คราวนี้ปั๊บ มหาดเล็กเดินกลับมา พระเจ้าอยู่หัวก็บอก มหาดเล็ก เนี่ย ใต้ถุนบ้านข้า ใต้ถุนราชวังเนี่ย เสียงมันดังรำคาญหัวใจเหลือเกิน ไปดูให้หน่อยสิว่ามีอะไร มหาดเล็กก็หายไปพักใหญ่ๆ กลับมาบอกครับ เจอแล้วครับ พระเจ้าอยู่หัว คือที่ใต้ถุนบ้านท่านนะครับ สุนัขมันออกลูกเจ็ดตัวครับท่าน เป็นตัวผู้สี่ตัว เป็นตัวเมียสามตัว แล้วก็เป็นสีขาวสามตัว สีดำสามตัว แล้วก็สีกระดำกระด่างอีกหนึ่งตัวครับท่าน พระเจ้าอยู่หัวหัวเราะ แล้วก็หันไปบอกไอ้จำบึก รู้หรือยังล่ะ ว่าทำไมอ่ะ เอ็งยังจึงต้องใช้แรงงานใช้แรงงานหนักไปตลอดชีวิต เพื่อนๆคะ เรื่องนี้ได้สอนอะไรพวกเราไหม คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาใส่ใจทุกรายละเอียด เขามีความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายละเอียด การใช้ชีวิต การมีวินัย หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง เขาแตกต่างกันมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งไหน ตำแหน่งอะไร ถ้าเราอยากอยากประสบความสำเร็จ อยากพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ ขวัญเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังเดินทางไปสู่เส้นทางของความสำเร็จ ทำงานอยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุด ขวัญเคยอ่านหนังสือโบราณ จะเรียกว่าคัมภีร์โบราณก็ได้ เขาเคยเขาเขียนไว้ว่า ถ้าหากว่ามีคนขอให้คุณช่วยเหลือ เหมือนสมมุติว่าให้คุณเดินไปช่วยหิ้วของไปให้เขาหนึ่งกิโล ให้คุณเดินไปให้เขาเลยสองกิโล ถ้ามีคนขอความช่วยเหลือคุณ ให้คุณช่วยให้เยอะกว่านั้น แต่จริงๆหลักการมันก็คือทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด และหลักการในปัจจุบันเขาก็บอกคนประสบความสำเร็จ ทำงานให้มากกว่าเงินเดือน ทำงานให้เกินที่เจ้านายคาดหวัง นี่คือเส้นทางของคนที่ประสบความสำเร็จ เขาทำแตกต่างกับคนที่ไม่สำเร็จค่ะ คนที่ไม่สำเร็จเขาจะมองว่า อุ้ยไม่ทำเยอะหรอก เดี๋ยวคนโน้นคนนี้จะเอาเปรียบ แต่คนประสบความสำเร็จ อยากทำงานเยอะๆ อยากเรียนรู้เร็วๆ อยากที่จะทำอะไรให้มันเยอะๆมากๆ เพื่อจะได้เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้เพื่ออนาคต เพราะฉะนั้นฝากนิทานดีๆ เรื่องพระเจ้าเสือไว้ให้เพื่อนๆลองเอาไปคิดใคร่ครวญวิเคราะห์ดูนะคะ พาขวัญค่ะ